โอ้ อะไรวะ เอ้า เชี่ยมันเอาอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหี้ย คือมันโอ้หัว หัดวิ่งยังหัวครับ แบบ โคตรโหดอะไอ้เหี้ย คือมันโดนสกายอีกแต่แม่งเห็นจับปืนสไนอะ คาเก้าแปดกับฟาร์มาสอะไอ้เหี้ย โอ้โห เกินไป เย็ดแหม่ม คือเกินไปดูฮะ ดูให้ดีไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหแม่ง โอ้เจอโปรในแรงครับทุกคน เกินไป โอ้โหนี่ฮะ หัวทุกดอกอะบอกเลย คือแม่งสไนหัวทุกดอกอะ โอ้โห อะไรวะ เบื่อเลยเนี่ย เล่นดีๆเจอโปรกัน เจอเจอครั้งแรกด้วยเนี่ย โอ้เจอครั้งแรกด้วยเหี้ย อะไรของมันวะเนี่ย คือมันโคตรโหดอะ ดูนะ มันจะยิงหัว หัวแตกนั่น โอ้โห โอ้เนี่ย ดูดูดูโอ้โห ตายเลยปะเจอหน่อยหนึ่งหนึ่งหน่อย ดูดิ ดูดิ ทุกคน คือแม่งปั๊มยาเดินได้อะ เนี่ย โอ้โหดเกิน ปั๊มยาเดินน่ะนะครับทุกคน ดูดิ เนี่ย โอ้หัวแตก โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย คือมันโหดเกิน ดูนะ ดูนะ แต่ไม่ยิงหัวอีกอะ ดู ดูชัดๆเลยจังหวะเนี้ย คือหัวแน่นอน ดูดิ หัวแตก ดูดิ โอ้โห โอ้ เหี้ยมันโคตรโหดอะ โอ้โห ยอมเลย ยอมใจจริง มันร้อนเลยครับ นี่ ทำไมต้องมีโปรในเกมนี้ด้วย เล่นดีๆไม่ได้เหรอวะ เออ ไอ้เหี้ย โคตรเบื่อเลย เออ ก็มาอัดคลิปโปรให้ดูนะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะให้กันด้วยนะครับ โอ้โห หัวร้อนเลยครับ เจอโปรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม